สิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิกัมมัง ปะสิทธิเม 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 โอมนะโม ระเบิดเปิดทาง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด พระเจ้าประเสริฐเปิดด้วย นะโมพุทธายะ ขอให้เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบุญ เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดดวงเศรษฐี ดวงมหาเศรษฐี เปิดสติ เปิดปัญญา เปิดแสงสว่าง เปิดทางให้เรียนเกี้ยง งานจงดี เงินจงคล่อง เงินทองจงไหลมา ค้าขายจงร่ำรวยด้วย นะโมพุทธายะ อิหิจิตตัง ปิยัง มะมะ มามา เงินจงมา ทองจงมา โชคลาภวาสนาบารมีสิ่งดีจงไหลมา นะชาลิติ นะติริชา นะโมพุทธายะ สุกิติมา สุภาจาโร สุสีลวา สุปาโต อิสสิมาวเจทิโล เกสโลวา สัมปิโต นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเส อิเสเส พุทธนาเม อิอิเมนา พุทธตังโส อิอิโสตัง พุทธปิติ อิอิ ราชาคตรสาติ หัง จโตโร ทินัง ปิ สามละโล ปุสสะพุสโส มณกริฏฐโท ภะสะสะ วิสะเท ภะคะ พุทธปันธุธรรมวะคะ วาโทโน มะมะวา วิสุนุสานุสติติ วาคะพะโต พุทธังสานุมะวะเทตา สัตถิยสามัมสริปุโร ตนุทุวิกะโรโต คะสุโนปันสัมนาราชชาวิโท พุทธสัมมาสัมหัง ละวาภะคะ โสปิติ อิอิ ราชาคตรสาติ หัง จโตโร ทินัง ปิ สามละโล ปุสสะพุสโส มณกริ